าพใหม่ของการใช้ชีวิต นิสสันซิลฟี่ SV ใหม่
แล้วก็เพลงที่เปิดไปเมื่อกี้เผลอนะฮะจากสมเกียรติอริยชัยพนิชนะครับมิสเตอร์ซีนะครับสร้างปรากฏการณ์เพลงน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดเลย และก่อนหน้านี้มีครั้งหนึ่งเราเคยรักกันจากดาเอนโดฟินด้วย ช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะฮะเพลงเพราะที่ฝากกันเข้ามานะครับในช่วงของ Nissan Sylphy SV ใหม่ รถสไตล์สปอร์ตพรีเมียมใหม่เบาะหนังสีดำด้วย แล้วก็ลองเข้าไปดูในรถเนี่ยเฟซดาวน์โหลดโบรชัวร์มานั่งดูอยู่โห อลังการมากรถทั้งในกว้างมากนะครับ แล้วก็หน้าจอเขาเป็นระบบแบบเป็น Fine Vision ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นหน้าปัดของรถทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนโฉมอยู่ตลอดเวลา อันนี้ใครที่ชอบสไตล์สปอร์ตจะเห็นว่ามันสวยมากนะครับเรืองแสงเรืองแสงในเวลากลางคืนเห็นชัดมากด้วยนะฮะล้อลอยสีพิเศษแล้วก็ Hyper Black ครับก็ใครที่อยากจะไปทดสอบนะครับ ขับด้วยตัวเอง Nissan Sylphy SV ใหม่ไปที่โชว์รูม Nissan ได้ทั่วประเทศนะฮะ
นิสสันซิลฟี่ SV ใหม่ เติมเสน่ห์ของความสปอร์ตเร้าใจ สุนทรียภาพใหม่ของการใช้ชีวิต
ต้นชั่วโมงนี้มีเพลงเพราะมาฝากกัน แล้วก็มีศิลปินมาฝากด้วยนะครับ มานั่งอยู่กับเราแล้วแดนครับ สวัสดีครับ
เย้
วรเวทมาด้วยอัลบั้มใหม่ล่าสุดมาวางอยู่ข้างหน้าเรา
ครับ
แหมคือปกติศิลปินที่เขามาฝากเพลงใหม่เนี่ย
ฮะ
มักจะมาแค่ซิงเกิล
อ๋อ
วรเวทมาแบบเป็นอัลบั้มเลยจ้า
มาเป็น ดุ้นเลยครับ
มาเป็นดุ้นเลยเหรอฮะไหนขอดูดุ้นหน่อยสิคะ
ครับผม
<laughs> ตายละ
<laughs>
โอ้ดุ้นใหญ่ด้วยคุณผู้ฟัง
ครับผมอยู่ในมือคุณแล้ว
อยู่ในมือเฟซแล้ว คุณผู้ฟังเฟซขอบรรยายดุ้นของวรเวทก่อน มันเป็นแบนๆฮะ เป็นลักษณะคล้ายหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊ก
ครับกว้างๆนิดนึง
ทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยทำไมถึงออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
คือเป็นคอนเซปต์ว่าจะเป็นหนังสือหรือเป็นอะไรยังไงฮะ
ใช่ครับคือคอนเซปต์เหมือนเป็นเรื่องเล่าที่เราเคยผ่านมาในช่วงเวลาการทำงานของเราครับทั้งเล่นหนังเล่นละครทำหนังทำละครก็จะมีเพลงอยู่ในนั้นด้วยซึ่งเราก็เขี
อืม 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 อืมอืม
ยนจากแบบความรู้สึกเหมือนจากบทประพันธ์จากอะไรบ้างเนี่ยครับมัน
อืมอืม อืม
ก็เป็นคอนเซปต์แบบนั้นนะฮะ
เออที่แดนบอกว่าเขียนนี่คือหมายถึงเขียนเพลงหรือว่าเขียนเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ครับ
อืม เขียนเพลงครับ
เขียนเพลงด้วยเพราะใช่เพราะหลังๆก็มาทำเป็นเบื้องหลังมากขึ้นของตัวเองเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบช่วยคิดดนตรีอัลบั้มเนี้ยที่เพิ่งออกมาเนี่ยมีเพลงใหม่ทั้งหมดกี่เพลงฮะ
มีเพลงใหม่สองเพลงครับแล้วก็มีเพลงที่เคยแต่งให้น้องๆวง
อือฮึ
Sugar Eyes อีกหนึ่งเพลงแต่ว่าเรามาเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันร้องนะครับ
อืม Sugar Eyes นั่นคือเพลง
ถ้าคุณฟังเพลงนี้แสดงว่านะครับ
โอเคแล้วมีสายตายาวอยู่ตรงนี้ด้วย
มีสายตายาวครับมีสภาวะทิ้งตัวอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออหลายๆเพลงก็เป็นเพลงที่เราแบบ คุ้นๆได้ยินกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบอัลบั้ม
ครับ ใช่ครับ
คราวนี้ก็ออกมาเป็นอัลบั้มอย่างเต็มที่แล้วไม่เราก็รอนานมากเรานึกว่ามันเป็นอัลบั้มกันไปแล้วด้วยนะเพราะเราฟังกันมานานแล้วด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็แต่ว่าเกิดจากการถามไถ่กันเข้ามาว่าหนูอยากเก็บแบบแฟนคลับบอกว่าอยากจะเก็บเอาไว้อะแต่ว่า
อืม
หาไม่ได้มันแบบล่องลอยอยู่ในใช่
กระจัดกระจายอยู่ที่นู่นที่นี่อยู่ใน
ใช่ครับอยู่จุดต่าง
ต้องไปโหลดในโทรศัพท์ในไอจูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆใช่เขาอยากมีอะไรเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยครับก็เลย
เออ
ทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาครับ
ครับช่วงระหว่างก่อนหน้านี้เนี่ยทิ้งห่างจากอัลบั้มที่แล้วประมาณเท่าไหร่แดน
โอ้โหไม่รู้นี่เป็นคำถามใหม่สำหรับวันนี้มากเลยนะครับ
เออเพราะว่าคราวที่แล้วที่เราเจอแดนอ่ะมันเพลงไหนก็ไม่รู้มันนานมากอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ ผมว่านานมากเลยครับผมจำไม่ได้ด้วยครับว่า
เกินปีเนอะ
เกินแน่ๆครับ
โอ้โหนี่เพราะฉะนั้นนี่แบบใครที่เป็นแฟนๆก็คือต้องเก็บไว้เลยอ่ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นบันทึกเขาเรียกว่าเหมือนกับผลงานระหว่างทางแล้วก็รวบรวมขึ้นมาเป็นอัลบั้มใหม่
ครับ ใช่ครับแล้วก็
นะครับอัลบั้มนี้ตั้งชื่อไว้ว่า
Story Teller ครับ
Story Teller นะครับ
ก็คืออันเนี้ยมันจะมีความพิเศษคือผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไงครับผมไป
อืมอืม
อยู่ที่อังกฤษมาประมาณ6เดือน
อืมอืม
แล้วก็เพลงเหล่านี้ก็เป็นเพลงที่เขียนในระหว่างที่เรียนอยู่ที่นั่น
อืม
ครับมันเพลงที่เรารู้สึกว่าเราเหงาแล้วก็เขียนขึ้นมาแล้วก็
อืม
อัดเสียงที่นู่น อย่างเงี้ยฮะ
อ๋ออัดนี่คือเข้าห้องอัดที่นู่นเลย
เป็นห้องที่ผมเซตขึ้นมาเองอะแหละ
อ๋อเซตขึ้นมาเอง
<laughs> เดินเคาะหา room ว่าแบบห้องไหนที่ดีที่สุดเงี้ยก็เอาเครื่องอัดไปลงแล้วก็กีตาร์ดนตรีก็จะออกมาแนวแบบอะคูสติกเงี้ยครับ
<laughs> เออเออเออ อะคูสติก
ใช่ครับ
เออก็เป็นแบบ
ก็เป็นอีก feel หนึ่งครับ
ดิบดิบรอรอดีมี feel ดีนะ
ใช่ฮะ
แล้วมันแต่ว่าความรู้สึกมันจริงอะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสัมผัสได้เลยว่าแบบเฮ้ยมันจริงมากตอนนั้นเหงามาก6
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดือนนี่หนีไปทำอะไรอะ
ก็ไปเรียนดนตรีเรียนภาษาเพิ่มเติมด้วยครับ
นึกว่าหนีรัก
รักโอเค
<laughs> เอออัปเดตเรื่องความรักหน่อยสิ
ฮะรักไม่หนี <laughs> สุดยอดดี work perfect ครับ
เลิศที่สุด
ได้ครับ
แล้วยังไง <laughs> แล้วยังไงต่อ
<laughs> ก็ดำเนินต่อไป
เอ้ย เดี๋ยวฉันต้องตามไปแอบดูใน IG เธอหน่อยซะแล้ว
<laughs>
<laughs> นะครับก็พูดถึงเพลงที่พูดขึ้นมาว่าเพลงที่มันเหงาเหงา ก็คือเพลงเรื่องเล่าเหงาเหงาเนี่ยเหรอ
ครับ
นะครับและไอ้ short film นะ short film นี่คืออะไร
short film นี่มันเป็นเหมือนเป็น concept ที่ผมคิดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วคนเราก็ สามารถเป็นผู้กำกับ ในบทรักของตัวเองได้หมดคืออยากจะให้ความรักของตัวเองยาวหรือสั้นก็แล้วแต่คุณเพราะคุณเป็นคนเขียน
อืม
dialogue เองคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณพูดประโยคเนี้ยแฟนคุณจะชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเลือกื
อ
พูดมันไหมหรือทำสิ่งนี้ไหมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ม เออก็จริงเนอะนะเพราะชีวิตรักของเราบางทีเรากำกับได้ควบคุมได้อยู่หลายส่วนแต่ก็ไม่ทำ
ครับ ใช่ครับ แต่ไม่ทำใช่
แต่ก็ดราม่า
<laughs> ใช่ใช่แล้ว
<laughs> โรแมนติกไม่เล่นเล่นแต่ดราม่าจ้า
ครับบางคนเล่นแอคชั่นด้วย
ฟัง Club Friday นะจ้า
ครับ
เอะอะซ้อมเอะอะซ้อมเลยวันนี้เรามีซิงเกิลที่มาจากอัลบั้มนี้ด้วยนะฮะ แดนแนะนำเพลงไหนทำไมถึงเลือกเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่เปิดตัวอัลบั้มนี้ฮะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่
อืม
ผมเขียนจากชีวิตประจำวันผมจริงครับ
อืมอืมอืม
ไล่ตั้งแต่แบบตื่นเช้ามาทำอะไรจนแบบจนเย็นจนดึกอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยชีวิตผมประมาณ6
ครับ ครับ
เดือนใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยตื่นมากินแล้วเข้าร้านกาแฟนั่งมองคนในร้านืเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยครับตอนเย็นก็เดินกลับบ้านปั่นจักรยานกลับบ้านครับ
อ ม อืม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  อืมไปลองใช้ชีวิตสำหรับชีวิตตัวเองเหรอแล้วไม่เอาแฟนไปด้วยเหรอ
ใช่ครับ ตังค์ไม่พอ
<laughs> ปรากฏว่า
<laughs> double ครับ
เขาบินไปรออยู่แล้วจ้า <laughs> เอาไม่บอกจะได้ไปด้วยโถ ไม่บอกว่าเหงาจะได้ไปด้วยโถ ฟังเพลงนี้กันนะฮะเพลงนี้ชื่อว่า เรื่องเล่าเหงาเหงา
ครับผม
เหงาจังเลยอะแดน
ยัง
ในร้านเล็กๆมีคนเงาเงาดื่มชาตอนเช้าฟังเพลงเศร้าตามลำพังนั่งมองผู้คนผ่านมุมถนนเมื่อมองอย่างนั้นจนอาทิตย์ใกล้จะลาอาบสบตา ของตัวเองแม้มองไม่ชัดสักเท่าไหรเพียงรำไร ที่ในกระจก แสงสะท้อนให้พบผู้ชายที่ใกล้จะหมดแรง อยากหลับตา แล้วเจอเธอได้ไหม อยากให้เธอยื่นมือเข้ามาโอบกายให้อุ่นแบบที่คุ้นเคยอย่างวันวานหากหลับตา แล้วเจอเธออีกครั้ง จะรั้งเธอกุมมือของเธอจูบเธอที่หน้าผากจากความรู้สึก ให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอ ดวงไฟลิบๆในเมืองเงาเงาค่ำคืนเหน็บหนาวมีคนเศร้าเดินลำพังที่เขาไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้แค่เพียงใจของเขานั้นใกล้จะพังก้มมองเท้าที่ก้าวอยู่ รอบกายไม่รู้ใครเป็นใคร ได้ยินเสียงของเมืองใหญ่ ที่ไม่คุยอะไรกับฉันสักข้อความ อยากหลับตา แล้วเจอเธอได้ไหม อยากให้เธอยื่นมือเข้ามาโอบกายให้อุ่นแบบที่คุ้นเคยอย่างวันวานหากหลับตา แล้วเจอเธออีกครั้ง จะรั้งเธอกุมมือของเธอจูบเธอที่หน้าผากจากความรู้สึก ให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอ อยากขอให้รักฉันคืนกลับมา อยากขอเวลาให้เดินกลับคืน ได้ไหมให้เราไม่ต้องจาก ให้เธอไม่ต้องห่างฉันไกล เพิ่งจะรู้ในวันนี้ไม่มีเธอใจของฉันอยู่ไม่ไหว ฉันคิดถึงเธอ คิดถึงเธอ ให้เราไม่ต้องจากให้เธอไม่ต้องห่างฉันไกล เพิ่งจะรู้ในวันนี้ไม่มีเธอใจของฉันอยู่ไม่ไหว อยากหลับตา แล้วเจอเธอได้ไหม อยากให้เธอยื่นมือเข้ามาโอบกายให้อุ่นแบบที่คุ้นเคยอย่างวันวานหากหลับตา แล้วเจอเธออีกครั้งจะรั้งเธอกุมมือของเธอจูบเธอที่หน้าผากจากความรู้สึก ให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอ Oh, oh, oh. คิดถึงเธอ ให้เธอรู้ว่า ฉันรักเธอ
กำลังนั่งเพลินเลยคือว่าฟังเพลงเพราะๆดูอัลบั้มรูปมันเรียวดีอะแดน <laughs> ทำไมอ่ะทำไมทำเพลงเพราะขนาดนี้ไม่น่าเชื่อนี่เป็น bedroom studio จริงๆนะ
ใช่ครับ
นะฮะก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบฟังเพลงคิดถึงเพลงของแดนนี่ก็แบบเต็มที่ได้เลย
ครับ
แล้วก็อัลบั้มนี้ เราก็ได้เห็นผลงานแล้ววางแผงแล้วด้วย
ครับ
วางแผง
วางแผงตอนนี้มีขายที่ร้าน B2S ทุกสาขาครับนี่วันนี้วันแรกครับ
วันนี้วันแรกนะครับตามไปอุดหนุนกันได้แล้วใครอยากได้ลายเซ็นก็ไปบ้านแดนแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ กลับมาเลยเยอะครับ
เดี๋ยวบอกที่อยู่ให้แล้วปีนรั้วกันเข้าไป
ถ้า ครับแนะนำให้ซื้อของทานของกินเล่นมาเยอะๆด้วยนะครับตอนนี้ขัดสนมากเลย
ไม่แล้วจะบอกว่าช่วยกันสนับสนุนของจริงนะจ๊ะ
ครับ
พวก MP3 4 share นี่ขอร้อง <laughs> ไม่รู้จะขอร้องกันยังไงแล้วว่าคนก็ตั้งใจทำงานนะฮะนอกเหนือจากผลงานเพลงแล้วมีงานอื่นที่เราจะได้เห็นเร็วๆนี้ด้วยไหมครับ
ครับ มีเล่นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องครับมีกำกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับมี
กำกับเองเลยเนอะ
ใช่ครับ
แล้วเล่นด้วยหรือเปล่าฮะ
เรื่องนั้นไม่ได้เล่นครับเรื่องนั้นกำกับอย่างเดียวครับ
อ๋อโอเค
เรื่องที่กำกับก็กำกับอย่างเดียว แล้วก็มีกำกับซีรีส์ เรื่องหนึ่งครับ เล่นละครเรื่องหนึ่งแล้วก็ ทำละครเรื่องหนึ่ง
ซึ่งจะเห็นผลงานเหล่านี้ตามมาในปีนี้
ภายในปีนี้ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวลองติดตามดูกันแล้วกัน
ก็จะเริ่มทำงานจริงๆจังๆก็เดือนหน้าครับ
แสดงว่าตัว production ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ใช่คือกลับมาเป็นการคุยทั้งงานที่ค้างเก่าที่ค้างไว้กับ
โอ้โห
โปรเจกต์ใหม่ที่ เพิ่งเริ่มทำ
เธอเป็นอัจฉริยะมากเลยอะ <laughs> ทำหมดเลยกวาดทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่คิดจะแบ่งอะไรได้ให้ใครเลยเหรอคะแดน
<laughs>
<laughs> ไว้แต่ไม่คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากอะแดนเป็นคนที่มีความสามารถมากนะฮะแล้วกลับมาเนี่ยก็รวบรวมเพลงดีแล้วแหละรวบรวมเพลงก่อนที่จะไปลุยงานหนัง
ครับ
นะครับไม่งั้นคุณก็จะคิดถึงกันบอกเฮ้ยเพลงไม่ได้เพลงไม่ได้
<laughs> เหรอครับมีเสียงอย่างนี้ด้วย
อย่างนี้เลยแฟนคลับเธอจะแบบทำไมไม่ได้ อย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ดูน่ากลัวแต่ดีเจน่ากลัวกว่า <laughs> กำลังจะบอกว่าอัลบั้มนี้ก็ไปติดตามได้แล้วก็ใครที่อยากจะเข้าไปตามดูใน IG ตามได้ที่ไหนครับ
ก็เข้าไปได้หมดเลยครับคือพิมพ์ Google ก็ได้ครับ search แดน วรเวชอะไรเงี้ยผมว่าต้องมีขึ้นมาบ้างแหละครับสักทาง
แล้วก็ Facebook อะไรอย่างงี้เนอะ
Facebook ใช่ครับ
นะครับติดตามได้นะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆสำหรับอัลบั้มนี้ด้วยไหมฮะ
เอออยากจะบอกผมอยากจะบอกขอบคุณที่รอมากกว่าครับเพราะว่าการหายไป6เดือนนี่ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าแฟนเพลงแฟนคลับก็ยังรอยังถามไถ่เข้ามาส่งความคิดถึงส่งกำลังใจไปให้นะฮะ
ฮะ
ก็เป็นกำลังใจในการทำกลับมาทำงานมากๆนะครับทุกวันนี้หลังจากนี้ก็จะตั้งใจทำงานในทุกๆชิ้นให้ดีที่สุดพยายามคิดให้เยอะที่สุดนะครับพยายาม
อืม
ในงานในทุกชิ้นก็พยายามจะรับผิดชอบ สังคมให้มากที่สุดด้วยเท่าที่จะทำได้
อืมนั่นคืออีกมิติหนึ่งใช่เพราะทำงานแล้วก็แบบเรา
นะครับ
ไม่ได้ทำแล้วแบบให้คนแบบมอมเมาเยาวชนเลยไปเรื่อยแต่นี่แบบช่วยคิดเพื่อสังคมด้วยนะ <laughs> อยากจะมีรางวัลมอบให้เดี๋ยวนี้เลยอะ <laughs> แดนวรเวชเจอเรดจริงๆเลยนะฮะไม่ได้หนีไปคลอดที่ต่างประเทศแน่นอนนะฮะเพราะเป็นผู้ชายไม่มีมดลูกนะฮะ <laughs> แต่ว่าคลอดผลงานออกมาแทนนะครับติดตามได้ Story Teller มี วางจำหน่ายแล้ววันนี้แล้วเราก็มีอัลบั้มด้วยเดี๋ยวเราให้เอาไปเล่นเกมใน
ครับ
Facebook เราดีกว่า
ได้เลย
นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะติดตามผลงานอื่นๆตามเชียร์มีอะไรฝากมาได้มาโปรโมทได้
ขอบคุณมากเหมือนกันครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ว่างๆชวนมาร่วมกิจกรรม
ยินดีเลย
ลากไปต่างจังหวัดเลยได้ไหม <laughs> ลากไปต่างจังหวัดไปร้องเพลงไปร่วมกิจกรรมกับเรานะฮะถ้ามีเวลานะ <laughs> แดนบอกว่าจะมีเลย
ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จูงมือกัน ฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม ร้างมันนานเกินไป คนนั้นจะเป็นใคร ฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลย อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงา โปรดสงสารหัวใจที่ทน ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่ รักกันที่คนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน